Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญนะ ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น เลย แล้วก็มีรับประกัน สอง ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ช่อง เอส พี Car หนึ่งแปดหก นะฮะ มาเอาใจสายครอบครัวคนรักครอบครัวกันหน่อยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สองจุดแปด ขับ สี่ คันนี้นะครับ ปี สิบหกจุดสิบแปด ที่สำคัญนะ ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น เลยจากนะครับ ราคาหน้าป้ายนะครับ แล้วก็มีรับประกัน สอง ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับ ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะ นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะ รับรองได้เลยใครที่ติดตามนะครับ รับ Promotion จุๆแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะกับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว All New Fortuner สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวรถได้เป็นสีขาวนะ ราคาป้ายแดงต้องบอกว่านะครับอยู่ล้านกว่านะฮะ ตอนนี้นะครับ เราเปิดขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครมาจากคลิปนี้ได้ส่วนลดอีก สองหมื่น เนี่ยอย่างที่บอกเลยนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนด้านหน้านะครับ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ Bi-beam แอล อี ดี Projector นะครับ มี daytime มีกระจังหน้าที่แบบนะครับ สวยดีไซน์นะฮะ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ในส่วนของตัวล้อยางคันนี้นะครับ ได้เป็นยางนะฮะ Goodyear นะฮะ รุ่น เอส ยู วี เลยนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ล้อแม็กนะครับ สี two-tone ดิสเบรกคู่หน้า ดรัมเบรกหลัง กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กุญแจได้ smart keyless นะครับ นี่เลยนะฮะ อ่ะ มาดูนะครับในส่วนตัวภายในนะครับ ภายในเนี่ยถ้าเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะฮะ จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ แบบนี้ สี อ่า จะเรียกเป็นสีเปลือกไข่นะนะครับ ไฟฟ้าฝั่งคนขับเกียร์ออโต้นะครับนะ แล้วก็ หก speed มีในส่วนตัวจอ แอร์ออโต้ มีกล้องถอยหลัง พวงมาลัยนะครับ สามก้าน multifunction cruise control paddle shift และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแถวแถวที่สอง นะครับ เดี๋ยวแถวที่สองผมจะมานั่งให้ดูเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ น้ำหนักก็ร้อยกว่าโลนะครับ ก็ถือว่าอันนี้แบบไม่ได้ปรับอะไรนะ standard นะครับ อ่า headroom และ headroom legroom ต่างๆนะครับ ก็นั่งสบายเลยนะครับ นะ แล้วก็สามารถเอนได้ด้วยนะครับ นี่เอนแบบสบายเลยนะครับ นั่งได้สามคนนะครับ แอร์นะครับ ดูพลาสติกยังไม่แกะเลยนะ ไฟห้องโดยสารยังเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับความแรงลมแบบออโต้หรือว่าแบบ manual ได้เลยนะครับ สวยๆนะฮะ อ่ะ มาดูแถวที่สามนะครับ แถวที่สามด้านท้ายนะฮะ คันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ Light Guiding แล้วก็มีโลโก้ Sigma โฟร์ นะครับ คิ้วตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัวปัจจุบันนี้จะเป็นสีดำแล้วนะฮะมีกล้องถอยหลังนะครับ ประตูได้เป็นประตูไฟฟ้านะฮะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะ ผู้หญิงก็ก็ได้นะครับ ผู้ชายก็ดีนะครับ พรมนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์นะฮะของ Fortuner เนี่ยจะอยู่ที่เบาะแถวที่สามนะฮะจะแขวนด้านข้างแบบนี้ นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะฮะเครื่องมือต่างๆ อยู่ครบนะครับ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะดูหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับ สวยๆนะฮะ อ่ะ สุดท้ายเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ มาดูห้องเครื่องเลยนะครับว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ คันนี้อย่างที่ผมบอกนะ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ เป็นตัว นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับนะเป็นตัวโบแปรผันแล้วนะเป็นตัวเครื่องขนาด สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ดูนะฮะลูกค้า หัวน็อตเนียนกริบนะฮะฝาฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะฮะแก้มต่างๆนะครับได้เดิมหมดนะครับเนี่ยมองโนโมน้ำต่างๆคันนี้จะได้เป็นรถนะครับ เดือนกุมภาปี สิบหก นะฮะจดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบแปด นะครับนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะ คุ้มๆเลยรับประกันไป สอง ปี ส่วนลดพิเศษให้อีกนะฮะถ้าใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยนะ ขวามือเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็น แต่สำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะครับ พิเศษเลยนะครับนะถ้าลูกค้าช่องทางออนไลน์เราให้พิเศษเลยนะครับนะส่วนลดสองหมื่นรับประกัน สอง ปีนะครับนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน มีรับประกันอ่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ นะครับ ก็อยากสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อมานะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ออโต้ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับนะฝากด้วยราคาค่าตัวเพียง แปดแสน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะฮะใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ